มากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋าหนูมีอะไรมาขายด้วยค่ะ ขนมนะคะซองละห้าบาทใช่ไหมคะ ใช่ไหมป้าแจงเคยซื้อกินไหม <laughs> ซองละห้าบาท ขอบพระคุณคุณแม่มากเลย น่ารักมาก เพลงเร็วๆกันสักเพลงดีไหมจ๊ะ ยืนโยกไปด้วยกันนะคะ ไปเลยจ้าโหนี่ปลื้มใจจริงๆ สุดยอด พอแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะต้องแถมให้อีกสักหนึ่งบทเพลงเร็วๆ ดีไหมจ๊ะ ไปกันเลย ส่งเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ ยังยังมีแรงเต้นอยู่ มีกำลังใจร้องเลย ไปค่ะ ไปกันต่อเลยจ้า เพราะว่าแม่จ๋าสักแป๊บหนึ่งนะคะ มีแฟนเพลงกระซิบมาว่า อยากฟังเพลงนี้ หนูเลยต้องร้องให้ฟังสักนิดหนึ่ง อย่าหวังว่าฉันจะคุกเข่าให้ โอ้ร้องเป็นเหรอคะ แล้วให้หนูร้องให้ฟังทำไมเนี่ย ร้องดีกว่าหนูอีก หนูหนูกลับแล้ว ร้องขนาดนี้หนูกลับแล้วนะคะ อย่าหวังว่าฉันจะคุกเข่าให้แม้จะปวดรวดร้าวเพียงใด คราวนี้คงไม่ หวั่น ไม่มีน้ำตาไม่มีคำลาไม่ขอตื่นตัน ไม่มีแม้สิ่งผูกพัน ไม่มีวันหวนกลับไปหา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ติดเมื่อกี้เพลงเร็วอีกสักหนึ่งบทเพลงแถมลุยเลยจ้า ห่างหน่อย มากเลยตรงนี้ตรงนี้ อะไรนะถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละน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 ะทำตาหวานช่ำจ้องมองล่วงล้ำที่จะมัมชะแล ท่อนไหนวะแม่ ท่อนท่อนยาวยังไม่ถึงท่อนสักทีท่อนไหนอ๋อค่ะท่อนไหนนะคะที่มันมีเสียงกรี๊ด ฟ้าแผลบหอมฟอดเอามือกอดลืมแกะเอ้า นี่มันชอบท่อนนี้นะคะ ฝั่งนี้เมื่อกี้เบาเบาอีกสักทีไหมคะ เพ้อแผลบหอมฟอดเอามือกอดลืมแกะเอ้า โอ้ พลังดีดีนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูขอพูดกับแฟนเพลงของหนูสักนิดหนึ่งนะคะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋า ตลอดระยะเวลานะคะหลายเดือนที่ผ่านมา เด็กนักเรียนม หนึ่งนะคะจากจังหวัดกาญจนบุรี ที่ลุยร้องเพลงเปิดหมวกมากับย่าตลอดนะคะวันนี้ และก็ทุกวันนี้นะคะ หนูมีโอกาสได้รับ การว่าจ้างนะคะจากเจ้าภาพ เรียกได้ว่ามีงานเกือบทุกคืนเลยนะคะตลอดเส้นทาง หลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะมีทั้งความสุข ความทุกข์ความเศร้า ปนๆกันนะคะเด็กนักเรียนม หนึ่ง อย่างหนูเนี่ย ที่กลางคืนร้องเพลง เช้าต้องไปโรงเรียน หนูก็ มีความรู้สึกว่า แฟนเพลงต้นข้าวสุปรียาเนี่ยทั่วประเทศไทยเลยนะคะให้ความรักความเอ็นดู และก็ความเมตตาหนูมากๆนะคะ หนูไม่มีทางจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้นะคะถ้าไม่มีแฟนเพลง หนูอยากจะบอกแฟนเพลงของหนูว่า จากนี้ไปนะคะไม่ว่าหนทางจะลำบากยากเข็ญแค่ไหนนะคะ หนูก็จะร้องเพลงให้พ่อแม่ฟังตลอดไปนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะพระอาจารย์ราชันหนูเคยไปร้องเพลงที่วัดของพระอาจารย์นะคะ เอ่อน่าจะเป็นจังหวัดพิษณุโลกนะคะถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหมคะวันนี้พระอาจารย์บอกว่า มาร้องที่วัดหนองเทียน หนองเพียน หนองเพียนนะคะ มาร้องเพลงให้สักเพลง ได้ไหม หนูก็เลยบอกพระอาจารย์ว่า ยินดีมากๆค่ะพระอาจารย์เพราะฉะนั้นหนูขออนุญาตมอบเพลงนี้นะคะ ทิ้งท้ายในค่ำคืนนี้ด้วยบทเพลงเพราะๆบทเพลงนี้ค่ะพี่จ๋า เสียงปรบมือดังๆให้เจ้าภาพหน่อยจ้า แล้วก็เสียงปรบมือดังๆให้กับวงกิ่งแก้วโคราชจ้า และเสียงปรบมือที่จำเป็นต้องดังที่สุดนะคะ ให้กับแฟนเพลงสุพรรณบุรีจ้า มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังได้รับความอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะพ่อแม่จ๋าขออนุญาตถ่ายรูปด้วยสักหน่อยนะคะเดี๋ยวหนูนับหนึ่งสองสามแล้วชูมือนะคะแล้วส่งเสียงเฮดังๆนะจ๊ะพร้อมหรือยังจ๊ะ พร้อมแล้วนับหนึ่งสองสาม สุดยอดค่ะอีกสักรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม สุพรรณบุรี ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆโอ้ หลุดอีกแล้ว เดี๋ยวมาร่วมสนุกกับวงกิ่งแก้วโคราชต่อนะคะ วันนี้หนูขออนุญาตเดินทางไปงานที่สองต่อ เพราะวงสุริยาแบนด์รออยู่นะคะ ที่อำเภอเลาขวัญตามไปได้นะคะ สนุกแน่นอนเล่นกับวงสดนะคะ วันนี้ต้นข้าวสุปริยาขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ฮัลโหล test ประกาศด่วนท่านเจ้าของรถยนต์ทะเบียนกไก่จอจาน เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งสุพรรณบุรีกไก่จอจานเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งสุพรรณบุรี กไก่จอจานเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งสุพรรณบุรีไปที่รถท่านด่วนตอนนี้เลยนะครับเนื่องจากรถท่านมีปัญหา เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งสุพรรณบุรี ทางกู้ภัยส่งข้อความให้ผมช่วยประชาสัมพันธ์ด่วน กุญแจบ้านไว้ มารับได้ที่ผมหน้ากองอำนวยการแห่งนี้ที่ประชาสัมพันธ์นะครับมีภาษาอังกฤษเขียนว่าครูเบียร์ น่าจะเป็นกุญแจห้องหรือกุญแจบ้านนะครับ สำรวจด้วย ครูเบียร์นะครับเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งไปที่รถด่วนเลยนะครับ
แป๊บหนึ่งแล้วหมุนตรงนี้แป๊บหนึ่ง แล้วแม่ป๊อกขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆส่งท้ายให้น้องต้นข้าวสักครั้งหนึ่งนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณไปยังทีมงานนะคะพี่ๆขอบคุณสำหรับคุณย่านะคะคุณพ่อ ค่ะ